World of Legend โลกแห่งตำนาน นนทก นนทก เป็นยักษ์ที่ทำหน้าที่ล้างเท้าเทวดาอยู่ที่เชิงเขาไกรลาศ มักถูกเหล่าเทวดากลั่นแกล้ง ตบหัวบ้าง ถอนผมบ้าง จนหัวล้าน นนทกมีความแค้นมาก จึงเข้าเฝ้าพระอิศวร ทูลขอพรให้มีนิ้วเพชร สามารถชี้ให้ผู้ใดตายก็ได้ จากนั้นนนทกก็ใช้นิ้วเพชรชี้ให้เทวดาทั้งหลายตายกันเกลื่อน พระนารายณ์จึงต้องไปปราบ ก่อนตายนนทกต่อว่าพระนารายณ์ว่าตนเองมีเพียงสองมือเท่านั้นจะชนะพระนารายณ์ที่มีถึงสี่กรได้อย่างไร พระนารายณ์จึงประทานพรให้แก่นนทกไปเกิดเป็นยักษ์มี10หน้า20มือ แล้วพระองค์จะไปเกิดเป็นมนุษย์มีเพียงสองมือเพื่อปราบนนทกในชาติใหม่ นนทกจึงกลับชาติมาเกิดเป็นทศกัณฐ์ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่อง World of Legend โลกแห่งตำนาน จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากเรานะคะ